อันยอง สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง MinahStudio9 นะคะ แล้วตอนนี้คุณอยู่กับอ้ำนะคะ ตอนนี้พี่อ้ำมินอา ออนนี่เกาหลีนะคะ อยู่ที่เกาหลีนะคะ ทุกคนเราอยู่ที่คาเฟ่แห่งหนึ่งในเกาหลีค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาจบวัน วันนี้นะคะเราจะมาปิดปี 2023 แล้วก็คือต้นปี 2024 กันในเดือน 3 2024 นะคะ ก็คือ กาแฟใดๆนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูขนมที่เรากินในวันนี้นะคะ โคตรอ้วนนะคะ แต่ว่าอร่อยมากเลยค่ะ เป็น เค้กอันนึงคาสเตลล่าของ Coffee Bean นะคะ Coffee Bean ไม่ได้สนับสนุนค่ะ แต่ว่ากาแฟอร่อยอยู่นะคะ แล้วก็มาซ้ำได้นะคะ แต่ไม่เท่ากับพาดาอับนงจางที่ ซิสพาไปคราวที่แล้วนะคะ เอาละค่ะ เราจะมาขึ้นต้นคลิปแรก เราจะมาปิดปี 2023 กันก่อนที่จะเริ่มต้นปี 2024 เดือน มกรา แล้วก็เดือนกุมภา แล้วก็เดือนมีนานะคะ 3 เดือนเราจะรีวิวให้ฟังก็จะยาวประมาณ 3-4 คลิป แต่ว่าจะตั้งใจพูดให้มันสั้นๆนะคะ รีวิวปี 2023 ของดิฉัน ตอนนี้นะคะ ได้ไมค์ใหม่มา ทุกคนจะสังเกตว่าระบบเสียงชัดแจ่มแจ๋วมากเลยค่ะ Wireless Me นะคะ จาก Rode R O D E นะคะ เป็นไมโครโฟนที่แบบว่า ตัวท็อปของอะไรนะ สายทำคอนเทนต์อะไรประมาณนี้ ตัวท็อปของนางจะอยู่ที่ 15,000 ทุกคน แล้วก็ตัวรองลงมาจะอยู่ที่ 10,000 และนี่เราก็เล็งมานานมากแล้วทุกคน จนกระทั่งมีโอกาสได้มาซื้อตัวรุ่นที่เขาออกมาใหม่ ซึ่งก็คือ Wireless Me นะคะ แล้ว รู้สึกว่าเสียงชัดพอใจอะไรประมาณนี้ เราก็แบบว่าไปดูคลิปรีวิว ถ้ามันเป็นไมค์ตัวเล็กๆก็มันไม่จบทุกคน เราซื้อไมค์ตัวเล็กมาหลายตัวมาก แล้วก็ไม่จบ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่แนะนำนะคะ ให้ เปลี่ยนระบบเสียงใหม่ อะไรอย่างนี้ แต่จริงๆเราทำแบบบ้านๆก็คือไม่เป็นไรนะคะ Anyway เราจะมารีวิว 2023 กันเลย เราจะไปกับ planner เล่มเล็กๆ A5 ขนาดนี้นะคะ ไปกันทั่วโลกนะคะทุกคน แล้วก็วันนี้ก็คือเลือกร้านกาแฟหลายร้านมาก เลือกแสงเลือกสี แล้วก็มาลงที่ Coffee Bean ค่ะ เพราะว่า Starbucks นั้นคนเยอะมากค่ะทุกคนนั่งไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็ตั้งใจจะพูดให้มันเป็นเสียงของตัวเอง แต่ว่า บางทีจะต้องพูดแบบว่ามีความ save เสียงนิดนึงนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าปี 2023 น้องมินอาได้ทำอะไรลงไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านเอา ก็จะเอาจาก planner เนี่ยค่ะ จะเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าเผื่อเป็นแรงบันดาลใจว่าทุกคนจะแบบทำอะไรใดๆ เรารู้สึกว่าปี 2023 ของเราอะ เป็นช่วงที่รักษาระดับเพดานบินขึ้นมาประมาณนึง ก็คือ บิน เก็บตังค์แล้วก็ทำหาทำของฉันไปเรื่อยเปื่อยอะทุกคน แล้วพอแบบบางทีเวลานอนแล้วตื่นขึ้นมาแบบ memory ก็ lost เหมือนกันอะไร จะเท้าความไปที่ 2023 ก่อนนะกันนะคะ ขออนุญาตถ้าอาจจะพูดวกวนนิดหน่อยนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นแบบ production take เดียวผ่านนะคะ เราก็คือยังเป็นแบบว่าคนที่มีความรับผิดชอบอยู่ประมาณนึง ซึ่งต้องดูแลบ้านที่ตัวเองซื้อมานะคะ ก็คือจะเป็นแบบว่านี่ก็จะเห็นว่ามันจะมีการติ๊กวิธีการจัดการของฉันก็คือการทำความสะอาดบ้านค่ะ ก็จะมีการล้างแอร์มีการดูแลสุขภาพ มีการไปขูดหินปูนอะไรใดๆครั้งละ1เอ๊ยปีละ1ครั้งนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องการจัดการการเงิน แล้วก็จะมีแบบ flight บิน วันนี้ไปนู่นไปนี่ไปนั่น ก็เปิดปีที่แล้วมาด้วยการ ไปเกาหลีจ้ะ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ที่เกาหลีนะคะ flight เกาหลีเป็น flight ที่เราชื่นชอบเพราะว่าเราคือมินอา <laughs> โอเคค่ะ แล้วก็ช่วงเนี้ยก็จะเป็นแบบช่วงที่เหมือนว่าเริ่มไปฟิตเนส เริ่มไปฟิตเนสหรือเปล่า เขียนว่าฟิตเนสหมู่บ้าน แล้วก็มีการบินเรื่อยๆนะคะ เดือนนี้ยังไม่มีอะไร ไอ้นี่มากมาย ปกติเดือนหนึ่งที่เราบินๆเนี่ยก็จะมีแบบว่า นอนค้าง Asian 1 flight แล้วก็อาจจะมี อะไรนะ ยุโรป1 flight หรือไม่ก็ Aussie 1 flight นะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็มี Quick Turn Quick Turn ก็คือไปไปกลับๆอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะใส่ตามดูว่างว่าทำอะไร แล้วเราก็จะมีการลงว่าส่วนใหญ่อาจจะเป็นการจัดตารางเรียน ซึ่งได้เรียนบ้าง ไม่ได้เรียนบ้าง แล้วก็ anyway เป็นเหมือนมีคอร์สเรียนหลายคอร์สที่ลงทะเบียนไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็อยากจะเรียน แล้วในปีนี้ก็คือแบบยังไม่ได้เรียนเลยอะไรเงี้ย ก็มีเยอะมาก แล้วก็ ปีที่แล้ว 2023 นี่คือไปเจด้ามา เจด้าเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อันนี้ไม่ได้ลอกสเก็ตลงหมด แล้วก็เมื่อ เหมือนประมาณปีที่แล้วเนี่ยเริ่มนั่งสมาธิคอร์ส1ของครูปูเป้นะคะ แล้วก็ จะเป็นช่วง winter ที่จะมีการใช้กระเป๋าใหญ่ไปได้อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ มีการบินที่วงการการบินที่กลับมาทำรายได้ได้พอประมาณนะคะทำให้เรามีตังค์กินข้าวแล้วก็หน้ากลมอยู่ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้น้ำหนักขึ้นมานะคะเป็น 54 กิโลค่ะ ก็เลยแบบ บางทีก็แบบไม่ค่อยมั่นใจถ่ายคลิปเหมือนกันแต่คือช่วงก่อนหน้านี้จะเป็นช่วงที่แบบนอนน้อยมาก เดี๋ยวจะเล่าว่าทำไมถึงนอนน้อยนะคะ 2023 เปิดมาที่เดือน 4 เมษายนแล้วจ้าไปนาโกย่าจ้า แล้วก็มีความ standby อะไรใดๆ มีเมลเบิร์นนะคะ มีแฟรงก์เฟิร์ต มีเดลี มีไทเป ไทเปเดี๋ยวนี้ก็เป็น quick turn นะคะ ไม่มีนอน โรงแรมที่ไทเปก็คือมีความผีดุอะไรอย่างงี้ แต่ฉันน่ะชอบอยู่กับผี ฉันรู้สึกว่าอยู่กับผีแล้วแบบ ผีก็คือสปิริตเนาะ สปิริตอะไรประมาณนี้ ต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งว่า ชอบอยู่กับความวังเวงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คือชอบนอนตอนกลางคืน ไม่ชอบอดนอน ถ้า flight อดนอนแบบแขกอะไรเงี้ย ก็คือจะเอาไทเปไปแลก แล้วโรงแรมดุทุกคนกลัวผีทุกคนไม่กล้าไปไทเป แต่ฉันไป เพราะฉันไม่ชอบบินแขก บินแขกคือบินไปแล้วก็บินกลับ แล้วก็อดนอนข้ามคืนอะไรเงี้ยนะคะเปิดมาที่พฤษภาคมฉันมาเกาหลีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็เดือนนี้เป็นเดือนวันเกิดของพี่ชายฉันนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นการโอนบ้าน อะไรนะคะ โอนบ้านเข้าธอส.แล้วก็เอาโฉนดบ้านมาเก็บไว้ที่เรา อะไรนะทำรีไฟแนนซ์บ้านเข้าธอส.ซึ่งได้ดอกเบี้ยโคตรถูกทุกคน 1.99% ต่อปี แล้วก็ fix 5 ปีโคตรดีมาก เป็นช่วงนี้ฉันผ่อนบ้านอยู่เดือนละ 6,700 บาท เย้ ก็จะใส่เติมอีกนิดนึง โปะไปอีก 3,300 ต่อเดือนนะคะ ก็คือเหมือนต้องใส่เกินที่ยอดผ่อนไปนิดนึง แล้วก็คือสะดวกก็คือโปะไปอีก แต่ผ่อนรายเดือนตอนนี้คือผ่อนอยู่เดือนละ10,000นะคะ แล้วก็คือรู้สึกว่าซื้อบ้านเนี่ยคุ้มหรือเปล่าหรืออะไรยังไง แต่ส่วนตัวเนี่ยคือซื้อมาแล้วแล้วรู้สึกว่าซื้อน่าจะดีกว่าเช่า แต่สำหรับบางคนที่แบบไม่มีวินัยหรือว่าใจไม่แข็งพออ่ะไม่ควรซื้อทุกคนมันคือภาระเหมือนกัน แล้วก็ดอกเบี้ยบ้านบานพอประมาณ แต่ว่าเราก็มีความมุ่งหมายของเรา เพราะว่าถ้าเราไม่ซื้อบ้านเราก็จะช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งจนหมดตัวแน่นอนค่ะ เป็นแบบอาชีพที่แบบเจอกับอะไรที่ อะไรนะคะ เจอกับสิ่งล่อตาล่อใจอันนี้ก็จะไปไถ่ถอนบ้านนะคะ เข้าธอส.แล้วก็ทำคลิปไปด้วยนะคะ ก็คือเป็นการเติบโตเรื่อยๆ แล้วก็ช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ก็จะมีไปสิงคโปร์ Quick Turn นะคะ แล้วก็มีไป ชิโตเซะด้วยจ้า ชีวิตก็แห่งการเดินทางนะคะ ไปเรื่อยๆ อันนี้พูดคร่าวๆนะคะ แล้วก็มาเดือน 6 มิถุนายนไปลอนดอนฮีทโธรค่ะ ไปลอนดอน 911 นะคะ แล้วก็มีไปเรียน Brush Up ประจำปีนะคะ ก็จะเรียนที่สำนักงานใหญ่ แล้วก็จะมีแบบที่ออฟฟิศแถวแถวดอนเมือง อันนี้ก็คือแบบสายการบินสายการบินหนึ่งนะคะ ไม่พูดอะไรสายการบินอินเตอร์สายการบินหนึ่งนะจ๊ะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็ในเดือน 6 มิถุนายนนะคะ ก็จะมีคลิปไปนครศรีธรรมราชค่ะ ซึ่งพี่ที่บริษัทบอกว่า พี่นึกว่าน้องบ้านอยู่นครศรีธรรมราช ไปอยู่ 2-3 คลิปนะคะ นครศรีธรรมราช เป็นนักท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะได้ไปบินที่นาริตะด้วยจ้า แล้วก็ช่วงเดือน 6 ปี 2023 เนี่ยเป็นช่วงที่แบบไป private coaching โค้ชปลดล็อกนะคะ กับครูปูเป้ค่ะ แล้วก็นี่ก็จะมีแบบความซ่อมโน้ตบุ๊กจะซ่อมหลายเดือนมาก แล้วก็กว่าจะเลื่อนกว่าจะได้ซ่อมนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีการซื้อจักรเย็บผ้านะคะ ซึ่งเราคิดแล้วว่าจะทำคลิปแล้วก็พาทุกคนไปดูจักรเย็บผ้าที่บ้านเราพร้อมกับ การสาธิตวิธีการเย็บผ้าฉบับ MinahStudio9 นะคะ แต่ว่ารอดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอตากล้องมาถ่ายให้อยู่นะคะ เพราะว่าตอนแรกตากล้องมาแล้ว แล้วก็มัน feel ด้วยว่าแบบบางทีหน้ายมก็ถ่ายไม่ได้เนาะ แล้วก็ อะไรนะ หลายๆอย่างหลายๆ production อะงงๆต่อไปนะจ๊ะทุกคน แล้วก็เดือน 7 นี้นะคะ ก็จะได้ไปปารีสจ้า มีไปปารีสแล้วก็ไปเมลเบิร์นนะคะ มีแขก quick turn นิดหน่อยอะไรเงี้ย เท่าที่อยู่ใน เล่มนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะคิดว่าเวลาเดินทางเราจะพกเล่มนี้สะดวก แล้วก็จะพกไปเรื่อยๆ แล้วก็อันเนี้ยจริงๆเดือน 8 นะ ตั้งใจจะไปขึ้นแบบที่โรงงานใหม่หรือว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าโปรเจกต์เสื้อผ้าก็คือชะลอไว้ก่อน แล้วก็ ช่วงนี้เดี๋ยวเล่ามาเรื่อยๆนะคะ มันก็คือเหมือนว่าเราไปทำงานอย่างน้อย70 ชั่วโมงต่อเดือนใช่ไหมมันก็จะมีรูว่างนิดๆหน่อยๆเป็นวันหยุดของเรา ซึ่งเป็นวันหาทำมันก็อาจจะแบบไม่ได้ทำเยอะอะไรแต่ว่ามีการเขียนลงไปในกระดาษโปรเจกต์มันก็เลยเดิน แล้วแบบการเดินโปรเจกต์คนเดียว เราต้องพักหายใจ <laughs> เสียงแหบอีกแล้ว แล้วก็ อันนี้นะจ๊ะเดือน8เดือน8ก็มีเขียนว่าจะไปขึ้นแบบเสื้อผ้าอีกแล้ว แล้วก็พักไว้ก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็เริ่มมีโปรเจกต์ทำรางม่านขึ้นมาค่ะเดือน8เนี่ยค่ะ เพราะว่าเราจะปรับรางม่านจากที่อยู่แบบ เราทำแค่ปิดขอบประตูอะเราจะเปลี่ยนใหม่ให้มันสูงจดฝ้าเพื่อให้บ้านมันดูสูง ซึ่งตอนนี้ทำรางม่านเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ มีคิดว่าจะไปปฏิบัติธรรมหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าที่ plan ว่าจะไปของอาจารย์โกเอนก้าที่โคราชนะคะ ที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ใดๆก็คือนับวันแล้วน่าจะอีกปี 2 ปีถึงจะได้ไปนะคะ สำหรับแฟนคลับที่รอคลิปรีวิวสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็ร่วมกันอนุโมทนาสาธุจ้าอะไรแบบนี้ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ private coaching กับครูปูเป้ ครั้งที่ 1 หรือ 2 จำไม่ได้ แต่ว่าไปทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ เดือนละ 1 ครั้ง สำหรับเดือน 9 ก็ไปอินชอนอีกแล้วจ้า แล้วก็มีไปอารันดานะจ๊ะ จำไม่ได้แล้วว่าอารันดาคืออะไร จำไม่ได้แล้วจริงๆ แล้วก็มีไป coaching นะคะ coaching เนี่ยก็คือนัดวันได้ว่าเป็นช่วงปลายเดือนหรืออะไรเงี้ย แล้วมันเป็นพอดีช่วงที่แบบมันต้องจองคิวอะ จองคิวล่วงหน้า แล้วฉันก็แบบวันหยุดมันได้พอดีอะ อะไรแบบเนี้ย มันโป๊ะป๊าพอดี มันแบบสุดยอดมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีกลับสุพรรณเดือนละ 1-2 ครั้ง ถ้าเดือนไหนยุ่งก็อาจจะแบบไม่ได้กลับอะไรเงี้ย ซึ่งแม่ก็ไม่ได้ว่า แม่ก็แบบชิลๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มาอินชอนอีกแล้ว มาอินชอนบ่อยเหมือนกันนะเนี่ย อินชอนเดือน 9 ครั้งหนึ่ง อินชอนเดือน 10 อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ เข้าเดือน 10 นะคะ เดือน 10 ปลายเดือน เริ่มต้นเป็นการ ปิดท้ายเดือน 10 ที่ซูริก แล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ฉันเริ่มต้นกลับมาท่องเที่ยวเยอะมาก เนื่องจากช่วงโควิดนะคะ เราไม่ได้เที่ยวใช่ไหม แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ถ้าที่ฉันไปเที่ยวมาทั้งหมดแล้วมันหายสลายหายเป็นศูนย์ ฉันก็จะเสียดายอะไรเงี้ย ฉันก็เลยแบบทำคอนเทนต์ แล้วฉันก็เก็บเกี่ยว โมเมนต์ของการเป็นนักเดินทางนะคะ ก็เลยออกไปเที่ยวกับพี่ๆเขาที่ซูริกนะคะ ก็จะขึ้นรูปนิดนึง ไปน้ำตกนั้น แล้วก็ไปที่ที่เขาเล่นเปียโนกันริมทะเลสาบอะค่ะ ของ Crash Landing on You อะไรแบบนี้ ไม่รู้จะหารูปเล็บเจอหรือเปล่านะทุกคน แปะให้ดู แล้วคือช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงที่แบบเที่ยวเยอะมากทุกคน เที่ยวเยอะตั้งแต่เดือน 10 เดือน 11 เลย พอเดือน 11 มาเนี่ย จากที่จำได้คือปลายปี 2023 คือเที่ยวหนักมากทุกคน มีไปนาริตะนะคะ แล้วก็ มีไป 923 นี่ไฟอะไรวะ อ๋อแฟรงก์เฟิร์ต <chuckles> อ๋อไปเยอรมัน เอ๊ะ ไปเยอรมันฉันก็อยู่แค่ข้างโรงแรมค่ะ ไม่มีอะไร แล้วก็มีไปเจด้าค่ะ เจด้าขีด ก็ไปเที่ยวอีกแล้ว ไปเจด้า จะหาเล็บเจอไหมเนี่ย เออ แล้วก็เดือน 12 นะคะ อันนี้คือแบบ quick review ให้ทุกคนเห็นคร่าวๆ แล้วก็อันนี้ก็คือยังโน้ตว่าเปลี่ยนแบต แล้วก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์คูมินอะไรเงี้ย ก็จะเริ่มเรื่อง appearance อะไรเงี้ย ก็จะแบบมีความหาเสื้อผ้า ทำโปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์ใหม่ก็คือจะเป็นสีเขียวค่ะ สีเขียวเป็นหลักนะคะ เขียวมิ้นท์เพราะว่าเป็นครูมิ้นท์นะคะ แล้วก็คิดวนไปวนมา <chuckles> เดี๋ยวเราคุยยาวมาก เรื่องโปรเจกต์ครูมิ้นท์แล้วก็มีไป 900 900 ก็คือ อะไรนะคะ มีอิสตันบูลกับอิสตันบูลกับเจด้าใช่ป่ะ อันเดียวคนละอันเออเจด้า503อิสตันบูล900เนี่ยเราสับสนสองอันเนี้ยเพราะว่ามันคือตะวันออกกลางเหมือนกันเธออันนึงมันคือพรมแดนสุดท้ายที่ติดระหว่างเอเชียกับยุโรป อีกอันนึงคือเมืองที่เขารวยๆซาอุดิอาระเบีย อิสตันบูลซาอุปะ <laughs> เจด้าคือเจด้ากับอิสตันบูลแล้วกัน โอเคจำเป็นเมือง <chuckles> ดูดิ เออความจำมันโหลดไกลนะคะ มันโหลดไกล แล้วก็มีไปเมลเบิร์นนะคะ เมลเบิร์นฉันไปไหน แล้วก็เป็นเดือน 12 นะคะ สิ้นปี 2023 แล้ว แป๊บเดียว โอ้โห เดินทางมาเยอะมาก แล้วก็อันนี้ก็จะมีงานแต่งน้องนะคะ ซึ่งวันนั้นอะฉันก็ร่างฉันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ คือนอนไม่ดีเลยอะวันนั้นแบบเรียกว่านอนไม่ดีเลยอะถ้าไม่ใช่งานแต่งน้องสาวนะคอซิกไปแล้ว เออจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นวันสำคัญทุกคน แล้วฉันก็รู้สึกว่าร่างที่มันไม่ได้นอน มันทำอะไรได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ รู้สึกแบบทึ่งในตัวเองมากค่ะ คือรู้สึกว่าทำไม่ได้ดีทำไม่ได้ดีแค่แบบว่า เน้นเข้าร่วม ไม่เน้นเข้ารอบ เออ อะไรแบบนั้นชิลๆแล้วก็คือเหมือนว่าลดความ perfect ของตัวเองลงมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เออ คนบอกว่าอย่าติด perfect นะคะทำไปเรื่อยๆ เหนื่อยหาทำแล้วก็ อันนี้ก็คือสิ้นสุดปี 2023 แล้ว ปี 2023 ได้อะไรบ้างเนี่ยทุกคน สรุปก็คือฉันทำบ้าน ฉันมีการทาสีบ้านเนาะ ทาสีห้องนอนเป็นสีดำด้วยตนเองนะ2อัน เอาบอกสีไปเฉยเลย เพราะว่าต้องการ blackout room เพราะว่าตามันตุ๋ยคนที่เป็นภูมิแพ้ไมเกรนตาแพ้แสงอะไรเงี้ย ก็จะแบบว่า โอ้โห ถ้ามานอนห้อง blackout room ฉันนะ ทุกคนจะต้องชอบมากแน่เลย เพราะว่ามันนอนหลับห้องที่ฉันนอนแล้วหลับสบายที่สุดในโลก <chuckles> แต่ว่าก็จะมีการพัฒนาให้ดีอีกนิดนึง อยากติดกระจกเก็บเสียงนะคะ ใดๆก็คือ โปรเจกต์หนึ่งก็จะกินเวลาหลายวันนะคะสำหรับการสร้างบ้านนะคะ ส่วนของการบริหารจัดการชีวิตก็คือมีการจัดบ้านเยอะมากขึ้น แล้วก็มีการไปออกกำลังกายเนาะแล้วก็เป็นช่วงปลายปีเนี้ยก็จะแบบบิน คือเหมือนเริ่มบินหนักมากจากตั้งแต่แบบเที่ยวด้วยนะ <laughs> ตั้งแต่เดือนแบบปลายเดือน 10 11 12 เนี่ย เออ3เดือน10สุดท้ายของปี 2023พามแล้วก็ติดตามคลิปต่อไปนะคะ ขึ้นปี 2024 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าชี้ไม่ถูกทางบอกฉันด้วย บาย เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปหลายวัน ฝากเป็นกำลังใจให้มินอาต่อไปนะ